กินกุ้งดองอร่อยๆ กับสาหร่ายกันเถอะค่ะทุกคน คือมันดีมาก เฮิบ อันนี้พริก กระเทียม กระเทียม อุ้ย เยอะปะ กระเทียมอะ นี่พริกกับกระเทียมอย่างนี้ น้ำจิ้มอย่างนี้ โอ้ แล้วดูอย่างนี้ อื้อหือ อะไร แล้วดูน้ำจิ้มนะ ดูตำเองกับมือ ความยืดความยุ่น อย่างนี้สองตัวเลยนะ จุกๆ นะปะ เราดูจ้ะ ไป ดูกุ้งแบบเด้งๆ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย นี่ นี่จ้ะ ไป ไป สองตัว จุกๆ ไป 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 หอมมากนะ กุ้งเด้งๆ ใสๆ อย่างเงี้ยนะ น้ำจิ้มแบบยืดๆ อย่างเงี้ย ไปดิ ที่หนึ่ง